สวัสดีสวัสดีค่ะพี่ต้อยลั้ลลา Thailand วันนี้พี่ต้อยอยู่ริมแม่น้ำน่านนะคะ วัดบ้านหาดสองแควค่ะนี่ค่ะพี่ต้อยยืนอยู่ฝั่งวัดบ้านหาดสองแควนะคะฝั่งโน้นน่ะเป็นวัดคลึงคราชนะคะ ต้องข้ามแม่น้ำน่านไป อันนี้แม่น้ำน่านนะคะ วัดหาดสองแคว อำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์นี่ค่ะ แม่น้ำน่านตรงนี้ก็ไม่กว้างมากนะคะแต่ว่าก็กว้างเหมือนกันนะนี่น้ำไหลตลอดเลย นี่ค่ะ ฝั่งโน้นก็วัดนะคะ นี่ค่ะวัดหาดสองแควก็เป็นวัดเก่าแก่นะคะเป็นชุมชน เขาเป็นไทย อ่าชาว ชุมชนหาดสองแควนี้เขาจะเป็นลาวเวียงนะคะมาจากเวียงจันทร์นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ พี่ต้อยก็อยู่ริมแม่น้ำ วัด บ้านหาดสองแควนะคะนี่ค่ะแม่น้ำใสนะแม่น้ำจะออกแดงหน่อยนะคะเพราะว่า เหนือแม่น้ำน่านใต้อยู่มันจะเหนือใต้เขื่อนมันจะเป็นดินลูกรัง น้ำที่นี่ก็จะไม่ ไม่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 ขาวนะไม่ใสก็จะออกแดงๆนี่ค่ะ แม่น้ำน่าน ค่ะพี่ต้อยก็พามาดูแม่น้ำน่านนะคะ ท่าวัด บ้านหาดสองแควค่ะ เป็นวัดเก่าแก่นะหาดสองแควนี้เขาก็จะมีตลาด คนเวียงนะคะจะมีทุกวันศุกร์ต้นเดือน ตลาดลาวเวียงนะคะ ลาวเวียงเพราะว่าหนึ่งอพยพมาจากเวียงจันทร์ นี่ค่ะ แม่น้ำมองแล้วสบายตาเย็นสบายนะคะ นี่ค่ะมีพญานาคริมแม่น้ำด้วยเป็นทางบันไดลงไปนะคะ นี่ค่ะ บันไดแต่ตรงนี้มันเป็นอิฐลง ทางโน้นน่าจะเป็นพญานาคบันไดลงไป เดี๋ยวเรามาดูในวัดกัน วัดใหญ่ค่ะวัดโบราณดูต้นยางเดี๋ยวพี่ต้อยพามาดูลูกยาง ลูกยางอ่ะบ้านพี่ต้อยอ่ะ พี่ต้อยอ่ะบ้านอยู่ใกล้ต้นยางไงตอนเด็กยางร่วงลงเต็มนอกชานเลยเก็บ เดี๋ยวพามาดูลูกยางกัน ค่ะ นี่ค่ะลูกยาง เวลาโยนก็จะหมุนนะคะ นี่ค่ะร่วงเต็มเลย ลูกยางเต็มเลยพี่ต้อยชอบเก็บเล่น นะคะ เป็นที่ระลึกนะ <laughs> ร่วง เวลาลมมาเขาก็จะร่วงจากต้นนะนะคะนี่ค่ะ เต็มเลยลูกยางสวยๆ นี่ค่ะ นี่โยน เวลานั้นก็จะหมุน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 ลงนะคะ พาไปดูแม่น้ำน่านกับลูกยางนะคะ ลูกยางอะค่ะ ต้นยางเรานี่แหละ ยาง นี่ค่ะ ต้นใหญ่ค่ะ ต้นเบ้อเร่อเลยดูต้นยาง ต้นเขาสูงใหญ่อะค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย เก็บลูกยาง โยนเล่นสนุกดีเด็กๆ โอเคนะคะ พี่ต้อยบ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะคะ Thank you for watching. Please come again. Bye. เก็บลูกยางไปเล่นค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ Thank you for watching. Bye. สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ